อาจมีเรื่องราวของเธอบางอย่าง ที่ยังต้องการลบเลือนมันไป แต่ยัง
ใกล้ถึงบทสรุปส่งท้ายแล้วค่ะสำหรับละครเรื่องหัวใจเรือพ่วงซึ่งครั้งนี้สาวแกรนก็ร้ายเต็มที่ส่งท้ายเลยทีเดียวค่ะ
เป็นตัวการจับตัวพวกเรามา
ระหว่างที่ทุกคนกำลังซ้อมคิวกันอยู่นั้นดูมีอยู่หนึ่งนักแสดงค่ะที่นิ่งซะเหลือเกินนั่นก็คือน้องปลาวานของเรานี่แหละค่ะเพราะว่าดึกแล้วปลาวานก็เลยมีอาการแบบนี้ ซึ่งพอใกล้ถ่ายจริงผู้กำกับเลยต้องช่วยสร้างอารมณ์ให้น้องปลาวานนิดนึงค่ะ
เอาเสือ
แพ้พี่รันลงมาปุ๊บก็
และเนื่องจากฉากนี้เป็นฉากที่ยิปซีต้องใช้อารมณ์มากผู้กำกับเลยต้องมาอธิบายเพื่อให้สาวยิปซีเข้าใจในตัวละครสักหน่อยค่ะ และเมื่อถึงเวลาถ่ายทำจริงงานนี้ทุกคนก็เล่นอย่างเต็มที่ค่ะทั้งสาวแป้งแกรนและยิปซีโดยหลังจากสั่งคัดสาวยิปซีคงอินในบทบาทถึงกับร้องไห้ไม่หยุดจนทีมงานต้องเข้ามาดูแลกันเลยทีเดียวค่ะ เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไรแฟนๆละครห้ามพลาดกับตอนอวสานของละครเรื่องหัวใจเรือพ่วงในวันพฤหัสนี้ทางช่อง 5 เวลา 20:10 น.ค่ะ
แค่ปัจจุบันฉันนั้นจะยืนข้างเธอ